สิบแปด
สิบแปด
พลังว่างหมดพลัง
สวัสดีค่ะ ที่สวนของเรานะคะ ก็จะมีส่วนในส่วนของ ข้าวโพดสับ สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมาชมนะคะสำหรับในส่วนของสวนข้าวโพดนะคะ หลังจากที่เก็บเกี่ยวผลผลิตเรียบร้อยแล้วนะคะ นอกเหนือจากผลผลิตตัวของข้าวโพดนะคะ ในส่วนของลำต้นนะคะ ก็ยังสามารถแปรรูปเป็นอาหารสัตว์ได้อีกด้วยนะคะ จะเป็นในส่วนของอาหาร สัตว์นะคะจำพวก วัวควายนะคะ อันนี้ก็คือตัดนะคะกำลังตัดต้นนะคะ เพื่อที่จะเอาไปบดนะคะ เป็นข้าวโพด สับนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ซึ่งนะคะก็จะมีสำหรับในส่วนของโปรตีนนะคะ เหมาะสำหรับอาหารสัตว์มากๆนะคะ แล้วก็ที่สวนนะคะก็ยังจำหน่ายนะคะ สำหรับข้าวโพด สับอีกด้วยนะคะ กระสอบ หนึ่งนี่ถือว่ามีถึง โปรตีนแล้วก็ สารอาหารครบถ้วนกันเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็น ที่ สับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือใส่กระสอบกระสอบละ สิบแปด สิบเก้า กิโลกรัมนั่นเองนะคะ นะคะ